สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะเราลองมาดูแนวข้อสอบข้อนี้กันนะ โจทย์บอกว่า빈칸에 들어갈 가장 알맞은 것을 고르십시오 จงเลือกข้อที่ถูกต้องที่สุดเข้าไปใส่ในช่องว่างนะคะ โจทย์บอกว่า 오늘은 일요일입니다 오늘 แปลว่าวันนี้ 일요일 หมายถึงวันอาทิตย์ 입니다 ตัวนี้นะคะมาจาก 이다 ที่แปลว่าเป็นหรือคือ วันนี้คือวันอาทิตย์จุดจุดจุด을 는 토요일이었습니다 ตัวนี้ทำให้เรารู้ว่ามันกลายเป็นรูปอดีตไปแล้วนะคะ ถ้าเป็นรูปปัจจุบันคืออะไรสักอย่างเราใช้입니다แต่ถ้าเป็นรูปอดีตนะคะ เราจะใช้이었습니다สำหรับคำนามที่มีตัวสะกดนะ ถ้าคำนามที่ไม่มีตัวสะกดเราจะใช้เป็น였습니다อันนี้คือแบบมีตัวสะกดนะคะ อันนี้คือแบบคำนามไม่มีตัวสะกดเนาะสำหรับคนที่ยังไม่คุ้นเคยนะคะครูจะย่อตัวสะกดเป็นตสกนะคะ เพราะฉะนั้นอะไรสักอย่างอันนี้เป็นรูปอดีตนะ เป็นอะไรสักอย่างโทโยอิลแปลว่าวันเสาร์ ในเมื่อวันนี้เป็นวันอาทิตย์ แปลว่าเมื่อวานเป็นวันเสาร์ เราต้องหาคำว่าเมื่อวานนะคะอเจแปลว่าเมื่อวานเนาะ อันนี้อย่าสับสนกับออนเจนะคะออนเจแปลว่าเมื่อไหร่ตอนไหนอะไรอย่างนี้นะคะเนยิลแปลว่าพรุ่งนี้ โมแดแปลว่าวันมะรืน คือถัดไปจากวันพรุ่งนี้อีกนะ คือจอเกแปลว่าเมื่อวานซืน คือกลับไปก่อนอเจอีกนะคะ เพราะฉะนั้นจะไล่แบบนี้นะ คือจอเกจะเป็นแบบเมื่อวานซืน แล้วก็จะเป็นอเจเป็นเมื่อวาน แล้วต่อมาก็จะเป็นวันนี้โอเนอร์ไล่ต่อไปในอนาคตก็จะเป็นแนอิลพรุ่งนี้ ต่อไปอีกก็จะเป็นโมเร แต่นี้ระวังอย่าสับสนกับคำว่าโมแรนะคะ โมแรแปลว่าทรายเนาะ อันนี้นะไล่จากอดีตที่สุดนะคะ อดีตที่สุดเลยนะ ไล่ไปถึงอนาคตที่สุดนะคะ โอเนอร์ตรงนี้ก็จะเป็นตัวที่เป็นปัจจุบันเนาะคำว่าอดีตในภาษาเกาหลีเรียกว่าควากอ ปัจจุบันเรียกว่าฮยอนเจ และอนาคตเรียกว่ามีแรนะคะ